สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้ครับผมก็มีข่าวสารวงการทหารต่างประเทศ มาเสนอเช่นเคยนะครับ โดยข่าววันนี้ครับเป็นข่าวอัปเดตนะครับ ความคืบหน้าการปะทะกันระหว่างอาร์เมเนียและก็อาเซอร์ไบจานนะครับ โดยมีข่าวล่าสุดออกมานะครับ เป็นข่าวที่พูดถึงความคืบหน้าของทางฝั่งอาเซอร์ไบจานนะครับในการลุกคืบในการยึดคืนนากาโนคาราบัก โดยรายงานล่าสุดนะครับได้มีการรายงานว่ากองกำลังของอาเซอร์ไบจานนะครับได้เข้าควบคุมเมืองซูชิ ซึ่งถือเป็นเมืองยุทธศาสตร์ในนากาโนคาราบักได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยถ้าเป็นทางฝั่งอาเซอร์ไบจานนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ส่วนทางฝั่งอาร์เมเนียครับถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่โดยนากาโนคาราบักเนี่ยอยู่ในเขตของอาเซอร์ไบจานนะครับแต่อยู่ภายใต้การควบคุมของชนกลุ่มน้อยชาวอาร์เมเนียที่ได้รับการสนับสนุนนะครับจากรัฐบาลของอาร์เมเนียเอง โดยตอนนี้ครับเมืองซูชินะครับที่เป็นเมืองใหญ่อันดับที่ สอง ของภูมิภาคนากาโนคาราบักเนี่ยที่อยู่ห่างจากเมืองสเตปนาเกิร์ตซึ่งเป็นเมืองเอกของนากาโนคาราบักแค่ สิบ กิโลนะครับถูกกองทัพอาเซอร์ไบจานเนี่ยยึดได้ โดยเรื่องนี้ครับสร้างความได้เปรียบในเชิงยุทธศาสตร์ให้กับอาเซอร์ไบจานอย่างมากเพราะเมืองนะครับตั้งอยู่บนเส้นทางที่มุ่งไปยังเมืองเอกของภูมิภาคและก็อาร์เมเนีย หลังจากที่เมืองนะครับถูกยึดนะครับประชาชนจำนวนมากนะครับได้แห่อพยพออกจากเมืองแล้วก็มุ่งหน้านะครับไปที่อาร์เมเนีย ขณะที่นายนิโคปาชิเนียนนะครับนายกรัฐมนตรีของอาร์เมเนียเนี่ยยืนยันว่ากองกำลังของพวกเขานะครับกำลังพยายามยึดคืนเมืองซูชินะครับคืนจากกองกำลังของอาเซอร์ไบจาน หากยึดคืนไม่ได้ครับก็ต้องขัดขวางการลุกคืบของกองกำลังอาเซอร์ไบจานที่จะมุ่งเข้าสเตปนาเกิร์ตที่เป็นเมืองเอก โดยคลิปที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับเป็นคลิปของทางฝั่งอาเซอร์ไบจานนะครับที่กำลังลุกคืบเข้าไปคลิปก็อาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตนะครับความคืบหน้า หากท่านผู้ชมมีความเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ